สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพ้อกันกับเบาบนพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัด อันนี้เป็นตลาดนัดไอ้บอพินนะพี่น้อง พม่านะพี่น้องมีแต่พม่าโอ้ยตุ้ยเลยครับผม เพิ่นซื้อหยังกันนี่ครับเป็นของอีสานเป็นของบ้านเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
ငုံဘလို့ရောင်းတာ
วันนี้เบ้าบนมาขายอยู่ตลาดนี่นะพี่น้อง
ပေါ်လုံးယူမလား
เป็นตลาดน้อยๆนะพี่น้องแต่ว่ามีแต่พม่านะครับผม บรรยากาศนะพี่น้องตลาดน้อยๆนะครับ ไปเดี๋ยวพาบนผ้ายางมาเมืองนะพี่ ของกินบ่หลายแล้วพี่น้องตอนนี้เขาเจ้าสิเมื่อ กลับสงกรานต์กันเนี่ยเบิดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นร้านปลาพี่น้อง ร้านปลานะครับผม
လူလူပန်ပန်ပြောကောင်းကောင်းပါဘူးကောင်းတော့ပါ
ผมก็ฟังเพิ่นบ่รู้เรื่องนะครับ เพิ่นก็ฟังผมบ่รู้เรื่องกันพี่น้องใช้ภาษาใบ้ใส่กันครับการมาขายของตลาดนี้นะพี่น้อง ครับเป็นตลาดพม่ามีแต่คนพม่าพี่น้อง นี่ครับ หัวหัวบ่รอบบ่แล กับข้าวเพิ่น อาหาร บ้านเพิ่นนะครับ บรรยากาศเนาะพี่น้องประมาณนี้ครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นพม่าครับผม ประจำเลยครับมาก็ต้องเจอสองสองสาวนี่นะครับผม ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไว้ค่ะ
อวยนะครับผมอันนี้นะครับ มะพร้าวใช่ไหม วันนี้เป็นยังไงขายดีไหมครับผม ขายดีนะครับผมอัธยาศัยดีนะครับสองสาวตรงนี้นะครับผม นี่นะครับอาหาร มีพวกนี้นะครับคนขายนะครับผม อันนี้ร้านไก่ครับ ไปไหนครับพ่อไดเนาะเนาะ พ่อไดอยู่บ่มื้อนี้ อ๋ออ๋อ แตงโมครับร้านแตงโมเพิ่นครับ บรรยากาศนี่นะครับผมพี่น้อง พ่อค้ายาดองนะครับผมเดี๋ยวซูมมันก่อน นั่งหลีอยู่ล่าง <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะ ห้าโมงแลงนะครับ เปากดอุบลมีโอกาสมาขายก็เลยแวะถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง พี่น้องเขาเบิ่งในคลิปได้หยังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปเด้อครับเด้อพี่น้องอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็แนะนำมาบอกได้เด้อครับผม นี่นะครับ นี่พากันเลือกกันจั่งซี้ล่ะบ่ไอ้พี่น้อง มีแต่สาวพม่านะครับผม จักมีหยังแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ยพวกหมากพวกหยังเพิ่นน่ะ ของประเทศเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ จักสิถามเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ เป็นไงพี่ไม่ได้ทำงานเหรอวันนี้ ทำงานไหมวันนี้
C C T V。
หยุดอ๋อหยุดแล้วใช่ไหมโอเคครับผม ได้อะไรครับผม อ๋ออันนี้เป็น เพิ่นก็บ่ฟังผมบ่รู้เรื่องนะครับผม ผมก็ฟังเพิ่นบ่รู้เรื่องเวลาเพิ่นเว้านะครับเป็นยังไงครับผมบัง หยุดแล้วใช่ไหมครับ หยุด ย่างสวนกันก็บ่รู้เรื่องนะพี่น้อง ครับแต่ละคนพี่น้อง หยุดงานแล้วใช่ไหมครับ หยุดงานแล้วเหรอ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณห้าโมงแต่ว่าคนก็ยังมาเรื่อยๆนะพี่น้อง ครับ นี่นะครับสาวพม่าทั้งหลายเลยครับพี่น้อง เบิ่งพี่พี่น้องมาเรื่อยๆนะครับ เพิ่นก็หยุดงานเบิดแล้วเนาะตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็ค่อนข้างหยุดงานเบิดหยังกันแล้วยังว่ามันหลายนะพี่น้อง <coughs> ร้านค้าก็น้อยๆพี่น้องเพิ่น กลับบ้านกันสิเบิดแล้วนะครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ป๊าดหลายคักพี่น้องเอ้ยพม่าครับผม ส่วนมากสิมี กับข้าวมาขายจะบ่ค่อยได้ขายนะครับผมส่วนมากเพิ่นซื้อไปเฮ็ดกินเองเพิ่นครับ พ่อค้าขายไก่มื้อนี้เลามาแพ็กคู่เลย เบิ่งพี่น้อง เต็มเลยครับมากำลังมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีร้านนี่แหละพี่น้องที่ขายดีดีนะครับผม